ติดตามการเคลื่อนตัวของพายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนซึ่งถือว่าเป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุดลูกหนึ่งในโลกพัดถล่มฟิลิปปินส์อยู่ในขณะนี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามคนและต้องอพยพประชาชนอีกนับแสนคนส่วนคนไทยในฟิลิปปินส์ปลอดภัยดีค่ะ ชาวบ้านฟิลิปปินส์ในหลายจังหวัดพังเสียหายนะคะต้นไม้หักโค่นระบบไฟฟ้าน้ำประปาและการสื่อสารนั้นถูกตัดขาดหลังจากพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนหรือที่ชาวฟิลิปปินส์เรียกกันว่าโยลันดาพัดถล่มฟิลิปปินส์ มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณสามคนบาดเจ็บเจ็ดคนและสูญหายอีกหนึ่งคนคาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนื่องจากระบบการสื่อสารขัดข้องจึงไม่สามารถตรวจสอบจำนวนผู้เสียชีวิตและความเสียหายในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักได้โดยเฉพาะที่เมืองกีวานในจังหวัดซามาตะวันออก ซึ่งเป็นจุดที่พายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนขึ้นฝั่งเมื่อเช้านี้ด้วยความเร็วลมสูงสุดถึงสามร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจัดอยู่ในระดับความรุนแรงระดับห้าหรือระดับสูงสุดของซุปเปอร์ไต้ฝุ่นและนับว่าเป็นไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุดติดอันดับหนึ่งในสี่ของโลกเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้และอาจเป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุดที่พัดขึ้นฝั่ง ทางการท้องถิ่นต้องประกาศปิดโรงเรียนสั่งระงับการเดินเรือและให้ชาวประมงนำเรือเข้าสู่ฝั่ง ส่วนที่กรุงมะนิลาแม้พายุจะไม่ได้พัดผ่านโดยตรงแต่ก็ทำให้เกิดฝนตกหนักส่งผลให้ต้องปิดโรงเรียนและสายการบินต้องระงับ
Gaya po na lagi,
เที่ยวบิน
alam nating walang bagyong
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเที่ยวบินภายในประเทศ
maaaring magpaluhod sa Pilipino kung tayo'y magbabayanihan.
ประธานาธิบดีเบนิกโน อาควิโนของฟิลิปปินส์
Naway mailigtas po.
ประกาศเตือนประชาชนให้อยู่ในที่อยู่ในเส้นทางผ่านของพายุต้องอพยพโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยและศูนย์อพยพต่างๆพร้อมกับสั่งให้เตรียมเครื่องบินลำเลียง สี่ร้อยสามสิบ และเครื่องบินรุ่นอื่นๆรวมทั้งเฮลิคอปเตอร์พร้อมทั้งเรือของกองทัพเรืออีก ยี่สิบ ลำสำหรับการอพยพประชาชนเพราะคาดว่าจะมีประชาชนกว่า สิบสอง ล้านคนที่ต้องตกอยู่ในภาวะเสี่ยง โดยในขณะนี้มีประชาชนราว เจ็ดแสน คนอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้ว ส่วนนายเสกวรรณเมธีอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงมะนิลารายงานว่าคนไทยในประเทศปาเลาซึ่งพายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนเคลื่อนตัวผ่านปลอดภัยทั้งแปดคนส่วนคนไทยในเมืองเซบูประเทศฟิลิปปินส์ประมาณสามร้อยคนก็ปลอดภัยเช่นเดียวกัน ฟิลิปปินส์ถูกพายุใหญ่พัดถล่มประมาณยี่สิบลูกต่อปีนะคะส่วนพายุไห่เยี่ยนเป็นพายุลูกที่ยี่สิบสี่ที่พัดถล่มฟิลิปปินส์ในปีนี้ ส่วนปีที่แล้วฟิลิปปินส์ต้องเผชิญกับภัยจากพายุไต้ฝุ่นโบพาซึ่งเป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุดลูกหนึ่งของโลกทำให้มีผู้เสียชีวิตและสูญหายกว่า สองพัน คน ขณะที่อิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนยังส่งผลกระทบต่อมณฑลกวางตุ้งซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของจีนแล้วโดยทำให้เกิดลมกระโชกแรงและคลื่นสูงทางการท้องถิ่นจึงประกาศให้ชาวประมงนำเรือเข้าสู่ฝั่งและออกมาตรการรับมือล่วงหน้าคาดว่าไต้ฝุ่นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเกรงว่าจะมีความรุนแรงกว่าพายุที่พัดถล่มจีนในช่วงไม่กี่ปีมานี้ค่ะ